สวัสดีครับเรามาดู ช้างแห่กฐินกันนะครับวันนี้กฐินช้างนะครับ ช้างแห่กฐิน ช้างเขาจะมากินน้ำนะครับ โอ้น่ารักมากครับ อ๋อมากินน้ำแล้วครับเนี่ย อ๋อเย็นเลยครับ เย็น เย็นสบาย เย็นสบาย เย็นสบายไปแล้ว มาแล้วครับ กฐินช้างครับ